สวัสดีครับนี่ผมtatkungนะครับจะมา reaction เช่นเคยนะคนดูซึ่งวันนี้จะมา reaction เรื่องดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ผมใน EP ที่ 43 หรือตอนที่ 43 นะผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วน่าจะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่าถ้าจะไม่เป็นเหมือนพวกหลันเกอร์ฟาวะเขาจะสู้กับไอ้พวก เผ่ามารใช่ป่ะซึ่งก็จัดการไปได้2คนละอะไรอย่างงี้ซึ่ง2คนที่จัดการไปก็คือระดับประมาณ 10 ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะระดับประมาณ 10นี่แหละซึ่งก็แบบไม่ได้แบบ เป็นตัวท็อปของฝั่งตรงข้ามแล้วก็แบบแค่พอจะ แค่เขาเรียกไงเพราะแค่พอที่แบบมนุษย์จะพอสามารถสู้เผ่ามารได้เฉยๆแล้วก็แบบเหมือนตอนท้ายคลิปผมคิดแล้วรู้สึกเหมือนฟาวาจะใช้แบบ กฎแห่งการทำลายล้างไอ้ป่ะแบบเหมือนเพิ่มพลังให้สายฟ้าขึ้นนะเป็นแบบสายฟ้าสีแดงอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละคนก็คาดเดาว่าเอ๊ะจะเป็นพลังของเจ๊เขาหรือเปล่าว่าเจ๊เขาช่วยเราเหรืออะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ก็น่าสนใจนะว่าจะเป็นยังไงต่อกันดูผมว่าก็จะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปเนาะโอเคเราไปเริ่มคลิปดูนะครับผม
ตอนที่ 43
มา อ่าฮะ คือแบบเหมือนเหนื่อยใช่ปะ
พูดไปเจ้าก็คงไม่เชื่อ
สัมผัสถึงเจ๊ปะ
เมื่อครู่เหมือนข้าจะสัมผัสได้ถึง
เจ๊
พลังของนางพลังของนางเหรอ
อ่า
ถูกต้อง เป็นพลังของนาง
ว่าแล้วเจ๊แม่งมาช่วยจริงด้วย
ดีมาก เจ้ามนุษย์ ฟื้นฟูตัวเองแล้วเหรอ
จะลาวทรีต่อแล้วแบบยก3ต่อเงี้ยเหรอโหยเฮีย
มาสิ
ไอ้ค้างคาวยังเละเลย
มาเลย
เขาสงบถึงเพียงนี้
มั่นใจ
หรือจะเข้าใจกฎแห่งการทำลายล้างได้อย่างแท้จริงแล้วล่ะ
ยังกูแค่แบบเพิ่งใช้ได้
หากให้เวลากับเขามากไป
จะสู้ไม่ได้ใช่ปะ
เขาอาจใช้กฎแห่งการทำลายล้างมาขู่ข้าได้
แสดงว่ากฎแห่งการทำลายล้างมันมีผลขนาดนี้เลยนะ
ไม่ได้ ปล่อยมนุษย์สองคนนี้เอาไว้ไม่ได้แล้ว เสือกวาง เจ้าไป
เสือกวางใครวะ โอ้ยตัวยักษ์นี่มัน ไม่เคยเห็นเลยนะผมว่าตัวเนี้ย โอเค โอ้โคตรเท่คนดูเป็นยักษ์จริงๆ
แข็งแกร่งมาก สงบไว้เราสู้ได้
ระดับเท่าไหร่ประมาณ10หรือ11เนี่ย คนดูนี่ผมจะบอกนะนี่คือเพิ่งใช้มือถือเครื่องใหม่ในการถ่ายคลิปนะ
ให้เขาสะสมพลังต่อไปไม่ได้แล้วขึ้นไป
ถ้ามีปัญหาก็ต้องขอโทษด้วยนะ
เฮ้ย
อ่าฮะ ไม่น่าเป็นไรปะ เหมือนเป็นธาตุไฟเราต้องเอาธาตุน้ำไปสู้อ่ะผมว่า
รับตรงๆไม่ได้ แยกกัน
โอเคไอ้ที่โดนตรงๆน่าเจ็บอ่ะ โอ้โหเหี้ยแม่ง พังเลยเหรอ <laughs> มึงตีแรงจังวะ
เป็นพลังที่น่าตะลึงนะ หากเปิดศึกกันจริงแล้วก็เผ่ามนุษย์ใครจะเป็นคู่ต่อสู้ได้กัน
ใช่ แพ้ ใช่
ดีที่ฝาหวากับหลานเกอมีพลังจากการลงไปในมิติก่อนหน้านี้
ไม่งั้นก็คงเสร็จอ่ะ
การโจมตีครั้งนี้ คงทำอะไรพวกเขาไม่ได้
อืม แต่ผมว่าข้อเสียของไอ้ตัวนี้น่าจะแบบขยับร่างกายช้าหรือเปล่าให้เดานะ โอ้แต่มันสะเทือนยันนี้นะ
กฎแห่งเวทของหมอนี่คงเป็นพลังล้นเหลือ
อ๋อ
น่ากลัวชะมัด
สู้ด้วยกำลังคงไม่ได้ต้องใช้กลยุทธ์
ใช่
หาจุดอ่อนไม่เจอทำยังไงดี
ปัญญาปัญญา
ข้าจะใช้ดาบปัญญาก่อกวนจิตของเขา
<laughs>
ก่อกวนจิตของเขาเหรอ
ใช่แล้ว
มันจะได้ผลเหรอวะ
หน้าที่9นี่คือ อัศจรรย์
อัศจรรย์ โอเค วิชาใหม่ๆใช่ปะ มา โอ้โห ดูแบบแม่งไม่มีความหมายเลยการโจมตีมึงนี่ โอเคแต่เป้าหมายของเราคือการควบคุมจิตใจใช่ป่ะแบบปั่นป่วนจิตใจอะไรเงี้ย โดนนะผมว่าได้นะผมว่าได้นะ
ตอนนี้ล่ะ
โอเคผมว่าได้ว่ะไอ้เหี้ย
อัศนี
สวย คอมโบสวยจัดเลยช็อตนะคนดู คาถามารสวรรค์เหรอ
คาถามารสวรรค์
มันพูดได้ด้วยเหรอวะ ไอ้เหี้ย สร้างพายุเพลิงรอบตัวเหรออุ้ยเป็นขวาน หลายแขนเหรอ เช็ดแค่ฟิวอาชูล่ามาแบบ6แขน8แขนอะไรเงี้ย สู้ยากนะอันนี้จริงๆสู้ยากนะ
ร่างกายมันบุกรับได้มี3หัว6แขนการก่อกวนกำลังจิตก็ไม่ได้ผล
เฮ้ยแม่งอาชูล่า
แยกกันลงมือ
ตรงนี้เท่เลยจริงผมว่าเท่อยู่
ฮ่าฮ่าฮ่าแยกกันเหรอไม่ปกติ เอาชีวิตมา
อ๋อฮะ สวย โอ้ คอมโบสวยจัด เท่จัดอะคนดู ช็อตเมื่อกี้ เพิ่งรู้ว่าร่างนี้แม่งมันมีปีกบินได้ด้วยโคตรเท่
เราทำลายเกราะป้องกันของเขาไม่ได้เลย นอกจาก
จะใช้กฎแห่งการทำลายล้างอีกครั้ง
ไม่ได้เด็ดขาด
เอาอีกรอบหนึ่งเหรอติดใจเริ่มติดใจแล้วว่า อันเกลือเริ่มติดใจ
คราวก่อนรอดมาได้ก็โชคดีมากแล้วหากใช้อีกครั้งไม่ใช่แค่เราจะรอดหรือไม่แต่การทำลายล้างนั้นจะทำให้ราษฎรทั้งเมืองลำบากไปด้วย
โหขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เราจะทำอย่างไร
เจ้าโง่
ชินี่เวลาไหนแล้วจะยังว่าข้าอีก
เจ๊ เจ๊
ไม่ใช่ข้า
เจ๊ เจ๊กูเจ๊กูโทรจิตมาหา
ตายซะเถอะ
ขนลุกเลยช็อตเมื่อกี้คนดูขนลุกเลย เจ้าโง่เมื่อกี้แล้วเสียงเจ๊อะ
เจ้าโง่สองคนนี้
เจ๊โอ้โหเจ๊ไอ้เหี้ยเจ๊มาจริงๆด้วย หุ้ยมาตรงนี้เลยเหรอ เจ๊ เจ๊กู
เป็นไปไม่ได้
เจ้าพวกโง่ บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
ใช่ครับเจ๊อุ้ยอุ้ยเชี่ย
ยาวหงเป่า
บัฟให้เราเหรอ
กายอัศจรรย์
กายอัศจรรย์เฉยนี่เพิ่งเคยได้ยิน
เจ้าเกอ
เพราะว่าเจ๊ไม่น่าจะแบบบัฟให้เราแน่เลยแบบช่วยเราอะไรเงี้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ย นิ้วเดียว นิ้วเดียวคนดู ใช่ไหม
อะไรนะ
โอ้ แตก แตกไปซะคอนมึงอะ เย็ดแมงเอ้ย อะไรอะตรงนั้นอะกายอัศจรรย์คือ ฮะ ร่างนี่อะไรเนี่ย ฟีลเหมือนเทพหรืออะไรสักอย่างเลย หรือมันฟิวชั่นกันเหรอ หรือร่างกายมันฟิวชั่นกันได้เหรอแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ แม่งเอาจริงๆนะเมื่อกี้เห็นตรงขาแวบแรกนึกว่าถังซานตกใจหมดเลย เชี่ยนี่ร่างอะไรวะเนี่ยคนดู น่าจะชื่อร่างกายอัศจรรย์ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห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 คมมันตายตายตายนี่ตาย นี่ไงเหมือนรวมร่างกันอ่ะ ใช่ปะ เชี่ยถ้าแม่งรวมร่างตัวนี้คือแบบ โอ้โห
คิดว่าจะชนะข้าได้
โคตรโหดเลยนะ
ควบคุมแรงดูด
ควบคุมแรงดูดเหรอ อุ้ยพลังเจ๊ปะ รวมสามร่างเลยปะเนี่ยผมว่าเผลอๆเนี่ย ไอ้เหี้ยรวมพลังสามคนเลยปะเนี่ยร่างเนี่ย เชี่ยใครจะเอาลงวะเนี่ย
หงเป่า ตัดกากบาท
ผมเผาตัดกากบาท <laughs> นี่ชื่อท่าใช่ไหมเนี่ย
เป็นไปไม่ได้
แพ้ไอตัวนี้แพ้ยับเลย
จำไว้ อย่าได้ดูถูกปัญญาของมนุษย์อีก
แม่งเป็นร่างคอมโบที่แบบโคตรโหดโคตรแปลก โอ้ยเมืองคนในเมืองไม่ไหวแล้วปะ
โอ้
อ่าฮะ อ่าฮะเป็นไร อันนี้ก็ไม่น่าไหวแล้วป่ะฝั่งเราก็แบบ limit สุดๆแล้วนะ อันนี้ไงแยกร่าง แล้วไม่ใช่แยกร่างเนี่ยรวมร่างกันจริงๆด้วย
หลานเกอ
มา วาร์ปกลับก่อนดิเฮียไม่งั้นกูแตก
ฮะ หนีไปแล้วเหรอ ท่านพี่ซ่านปล่อยมนุษย์สองคนนี้ไว้ไม่ได้แล้ว
ไม่นึกว่าแค่อาศัยไข่มุกอัศจรรย์จะทำพวกเขาชนะได้ถึง3 ครั้งแล้ว แค่เพียงไม่กี่ร้อยปีเท่านั้น
สามครั้งเลยอะ
การพัฒนาของมนุษย์ก็มาถึงขั้นนี้แล้วเหรอ
คือเมื่อก่อนเนี่ยกากกว่านี้มากใช่ปะ
เราต้องเอาไข่มุกเจ็ดเทวามาให้ได้ เจียยวน
มึงเอาไปมันก็ใช้ไม่ได้เจยวนใครวะ
ไป จับตาดูพวกเขาไว้
อุ้ย อุ้ยน่ารัก ผมว่าคนนี้เก่งแน่ๆเลยคนนี้ โหแม่งโคตรเท่ detail ชุดแม่งโคตรละเอียดเลยเนาะคนเนี้ย เราต้องใช้เวลาแค่ไหนในการจะรักษาร่างกายตัวเองกลับมาแบบเหมือนเดิมได้อ่ะเนี่ยผมอยากรู้มากกว่า
หงเป่า
เจ๊เออ
เมื่อกี้ใช่เสียงหงเป่าหรือเปล่า
ใช่แน่นอน 1,000,000%
เอ้ยไม่รู้ตอนนี้นางไปอยู่ไหนเอ้ยเจ็บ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 เอาหัวข้าจะแตกอยู่แล้วเจ้าบ้านี่กล้าใช้พลังที่ยังไม่อย่างรู้อย่างแท้จริงและไม่บอกข้าก่อนด้วย
น่าจะอยู่ในรังนั่นแหละ อ๋อ
ฮะ
โอกาสหาได้ยาก
โอกาสหาได้ยากเหรอโอ้ย
มันเลยกระทบกับสมองใช่ไหม
อุ้ย เพื่ออาศัยแรงกดดันนี้จึงบีบใช้พลังคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์มาเพิ่มการตระหนักรู้ให้มันยอมรับเจ้ามากขึ้นถูกไหม
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เจ้านี่ใหญ่จริงๆอีกนิดแล้วก็เกือบจบเหแล้ว ต่อไปจะเอายังไง
ฝึกต่อใช่ไหม
เหรอ
อะไรอะไร
ต่อไปก็ยกให้เจ้าก็แล้วกัน
เหรอ
<laughs> มึงให้กู show off ต่ออย่างงี้เหรอ
เฮ้ย
มึงไม่เอาอะไรเลยอะไรแล้วเหรอวะ
ไม่รับผิดชอบเกินไปแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไม่งอนนั่นน่ะ
แต่ว่า เมื่อกี้เจ้าก็แอบหล่ออยู่นิดหน่อยจริงๆนั่นแหละ
อ๋อ
ต่อไป
มึงชมมันด้วยเหรอวะ
รีบฟื้นฟูเถอะ
จริงจริงจริง อะไรอ่ะอันนี้ภาพด้านนอกเหรอ รอจนเมื่อยแล้วเนี่ยฝั่งนี้ก็
คงไม่ได้หนีไปแล้วหรอกนะ
มึงใจเย็นให้กูฟื้นพลังหน่อยดิ
ทำไมพวกเจ้าเกยยังไม่ออกมาอีกล่ะพวกเขาคงไม่เป็นอะไรนะ
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยไอ้เหี้ยกดดันเมืองคนในเมืองเราอีกไอ้เหี้ยให้เราออกมา
ระวังตัวพวกเจ้าเองก่อนจะดีกว่านะ
เฮ้ยเหี้ยเผ่ามารเหรอ
ปกป้องท่านประมุข
รู้แหละเป็นเผ่ามารแต่แบบมันเป็นในพวกขุนพลนั่นใช่ไหม โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยแม่งขยายร่างแล้วเดี๋ยวคนดู โอ้ยจะตายแล้วมันโดนเนี้ยตายเลยเหรอ เนี่ย8 ระดับ 9เหมือนกันนะ เชี่ยแบบโอ้โหคนตายเยอะมากสิ่งนี้ผมว่า แม่งกดอะไรเรารีบออกมาฝั่งตรงข้ามก็แบบโอ้
ปกป้องเมืองจนกว่าชีวิตจะหาไม่
เดี๋ยวมึงตายแน่
เพื่อตาพวกมันเพียงเสี้ยววิ ก็นับเป็นเกียรติของทหารเช่นเรา
ตายตายตาย โอเคพวกแม่ทัพอะไรเงี้ยฝั่งเราก็น่าจะพอ ไอ้เหี้ยแม่งไงพวกแม่ทัพเก่งๆยังตายกันง่ายๆนะ
วิญญาณของมนุษย์ รสเลิศเป็นที่สุดจริงๆปกป้องท่านประมุข
เป็นไรเป็นไร อะไรเมื่อกี้พุ่งมาหาพ่อเขาปะ อ๋อไม่ใช่
อาวุโสใหญ่
เข้าใจแล้วไปเถอะ ข้าผู้เฒ่าจะทุ่มเททั้งผมขาวตัดชีวิตที่เหลือ
โอเค
โกธาเกษาสันเพื่อนักรบ
โอเค เชี่ยเขาจะทุ่มสุดตัวผมว่า
แต่เท่านี่ ไม่นึกว่าจะมีพลังเหลืออยู่นะเนี่ย
ผมว่าคนที่แบบเป็นคล้ายๆเหมือนอาตมาฝั่งตรงข้ามน่าจะตึง บุกเข้าไปปะ บุกเข้าไปสู้ปะ
กับองค์ราชินี
รีบพุ่งเข้าไปกับวิ่งไปซัดฝั่งตรงข้ามปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไปขอบบวกคู่รัก
นี่
ทางนี้ก็แบบ12คนนะเนาะมันก็น่าจะไหวอยู่แหละมาดิ ลมกับสายฟ้าใช่ป่ะล่ะ มา ได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้งใช่ไหม ไอ้เหี้ยดูเสียเปรียบไปจัดเลยคนดู ดูไม่น่าไหวเลย อุ้ยพ่อโอ้ my god โอ้ my god โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้
ฝ่าบาท
ฝั่งตรงข้ามมันเก่งเกินอ่ะเนี่ยแบบมวยคนละคู่เลยอ่ะคนดู
คราวนี้ เกรงว่าเราคงต้องไปจริงๆแล้ว
ไอ้เหี้ยหัวใจทาบเขา
ข้าเข้าใจ นี่คือหน้าที่ประมุขของท่าน
โอ้โห
ไปเถอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยจะเป็นระเบิดตัวตายเหรอ แบบเขาจะเอาเราหัวใจเป็นระเบิดใส่มันแล้วเหรอแบบมึงตายห้องกูซ่าอย่างงี้ปะ
มีประสบการณ์มาครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้เจ้าเกลือก็มีคู่หูอยู่เคียงข้าง เขาวางใจได้แล้ว
โอ้ยเอ้ยตายแน่ๆเลยช็อตนี้ <laughs> แม่งเกิดมาอย่างนี้
จับขโมยหน่อยจับขโมย
โอ้สมัยที่เขาเจอกันใหม่ๆเหรอครั้งแรกๆนี่เหรอ โหเหี้ยแม่งหน้าแม่งอย่างห้าวเลย อ๋อตอนแบบไปเดทกันแรกๆเหรอแม่งกินเหล้าเดทกันนะ <laughs> เป็นความรักแบบไหนวะเนี่ยสองคน ไม่ไหวไม่ไหวอย่างงี้เหรอ
ไงลูกพ่อไงลูกพ่อลูกพ่อเฮ้ย
อ๋อ
นี่เนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ยเป็นความรักที่แปลกมาก เฮ้ยหลังคือสัมผัสได้ปะ สวย
เพราะข้าปกป้องเจ้าได้ไม่ดี
เพราะว่าหลังคือสัมผัสได้
ลาก่อน เสียงหยุด
ไม่เอาไม่เอาไม่ลาไม่เลยทั้งนั้นอ่ะ
ลาก่อน หลานก็
ไม่เอา ไอ้เหี้ยเพิ่งเจอลูกได้แค่ไม่กี่วันเอง
ท่านพ่อ
มาแล้ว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 มา
ออกมาแล้วสินะ
ฉันไม่คิดจะพลังเลยเหรอผู้หญิงเนี่ย อะไรวะ โขงเหรอ
ในบรรพบุรุษแรกเริ่มของเผ่ามารคือมารวิหก กายมารของเฉวียยวนเป็นอันดับต้นๆในเผ่ามารเรา
โห มันเป็นแบบเหมือนวิหกสักอย่างเหรอ
มนุษย์สองคนนี้ ต้องตายแน่
โอ้ยสู้ยากอีกแล้วโอ้ my god สวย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 
รีบไป
เออใช่ใช่หลังเกลือไปก่อนเดี๋ยวความหวังมันวาร์ปตามไปได้อยู่ ไม่ให้ไปเหรอ
ถอยไป
สู้ไม่ได้ถ้าไม่สองคนสู้ไม่ได้ ว่าละหลุดซับพลังเหรอ เออเป็นมันฝรั่งเลยว่ะยืดยืดด้วย หรือจะสะท้อนพลังกลับหรอวะกลัวจะแบบเป็นการสะท้อนพลังกลับอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยหัวใจพ่อแม่งแบบ เต็มที่นะเต็มที่นะศึกเนี้ย มา แต่ไม่น่าไหวจริงๆนะไม่น่าไหวเลยแบบจริงๆเลยนะโอ้โห
มารสวรรค์ ดับสลายไปซะ
โอเควิ่งเข้าไปซัดงี้เหรอ
กฎแห่งการทำลายล้างอีกแล้ว
โอ้กดอะไรกันทำลายล้างเหมือนกันเหรอ
จะให้เขาระเบิดสำเร็จไม่ได้ฆ่าเขาซะ
ถ้าได้นี่น่าจะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะเละอ่ะช็อตนี้ได้อ่ะ อ๋อเชี่ยท่านอาวุโสแม่งจะไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย เชี่ยแม่งเหมือนจะระเบิดถ้าระเบิดจะเป็นยังไงอ่ะ
ไม่นะ
คือตัวเองตายเลยปะ โอ้โหแม่งฝั่งตรงข้ามแม่งเลยเหี้ยแม่งกูข้ามไปอีกโอ้ ไม่ไหวมันต้องรวมกันอ่ะอยู่แยกกันสู้ไม่ได้
สายฟ้าชำระหัวใจ
ฮะ สายฟ้าหัวใจ
ขับไล่สิ่งชั่วร้าย
อุ้ย กดแห่งการทำลายล้างอีกรอบวะ อุ้ยเชี่ย ตั้งคำกัดโอ้ดึงกูอีกอีสัตว์
ไม่ ไม่
โหพ่อแม่งก็แบบจะระเบิดแล้วเนี่ยผมว่าตรงนี้ก็ อะไร เจ๊กูมาแล้ว
ทลายกฎแห่งเวท
เจ๊กู มึงเจอเจ๊กูแน่รอบนี้ ไอ้เหี้ย บินแล้วบ้าคุณดู ใช่ป่ะโหเชี่ยแม่งอาวุธใหญ่เลย ร่างเด็กใช่ไหมที่มารอบเนี้ย
ข้าขอถามพวกเจ้า
เจ๊
กลัวหรือไม่
อู้ เจ๊กู เจ๊มาแล้วคนดู เจ๊คงระดับประมาณ12แล้วรอบเนี้ยผมว่านะ รอบที่แล้ว11จะบรรลุ12อ่ะผมว่ารอบนี้12อ่ะเพราะว่าแบบ เหมือนไอ้ได้ศิลาแห่งชีวิตอันนั้นอ่ะคือถ้าใช้ศิลาแห่งชีวิตแล้วมันเหมือนอัปเกรดระดับตัวเองได้ด้วย ไม่รู้อะผมว่าไม่รู้แต่เจ๊แกน่าจะไม่12ก็ใกล้เคียง12แล้วอะคือแบบเก่งกว่าตอนแรกๆเยอะแน่ผมว่าโอ้โหเชี่ยแม่งเจ๊มาแล้วอะ คือตอนแรกมาก็แบบเหมือนมายืมให้พลังอะไรสักอย่างเราให้เราแบบเหมือนใช้กายศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างได้ใช่ปะเหมือนเป็นตัวเชื่อมบางอย่างครับที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ คือเจ๋งจัด แล้วก็ตอนนี้แบบเหมือนทาง ฝั่ง เราก็จัดการฝั่งตรงข้ามไปได้อีกหนึ่งคนนะไอ้แบบมันคล้ายๆเหมือนเป็นยักษ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบพลังของมันก็คือแบบเหมือนเป็นกฎแห่งเหลือล้นสักอย่างก็คือเอาง่ายคือมีแรงเยอะพลังมหาศาลอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ตบมันได้แต่เราก็ต้องทุ่มสุดตัวเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ระหว่างเราไปพักฟื้นร่างกายฝั่งตรงข้ามไม่ยอมให้เราพักฟื้นร่างกายเลยมันก็แบบเขาเรียกว่าไงส่งแบบทหารส่งแบบคนของพวกมันแบบไปจัดการคนด้านล่างใช่ปะเพื่อจะเรียกเราออกมาด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ จัดการมนุษย์ที่เหลือระหว่างตอนนี้อะไรเงี้ย ซึ่ง น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงต่อผมว่า คือแม่งผมว่าพ่อแม่งจะทุ่มสุดตัวกูจะใส่กูจะเบื่อตายตรงนี้แหละขอให้จัดการมึงให้ได้ตัวหนึ่งพออะไรเงี้ยผมว่าพ่อคงจะทำอย่างนั้นนะ แต่เหมือนเจ๊แกจะมาช่วยไว้แล้วแบบยกอาวุธใส่ไปตรงกลางที่เขาแบบจะวิ่งเข้าไปพอดีเนาะ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งจัดเลย อาวุธเจ๊อย่างเบิ่มเลยฝั่งตรงข้ามแบบ เห็นผมว่ามันต้องขนลุกบ้างอะใช่ป่ะเพราะว่าเหมือนตอนก่อนเจ๊แกยังไม่กลัวตายเลยด้วยซ้ำอะ โอเค โหแล้วมันเจ๊มาอย่างที่แบบ กลัวตายหรือไม่ <laughs> กลัวครับเจ๊เป็นตัวละครตัวเดียวจริงๆนะในเรื่องที่ผมทำให้ผมกลัวได้จริงๆเลยนะเอาจริงๆนะแบบฝั่งดีอะ โอเค น่าสนใจ ผมแบบมีอะไรอย่างที่อยากพูดอย่างเช่นแบบเหมือนกายศักดิ์สิทธิ์อะแม่งเท่นะ feel แบบเหมือนพลังทั้งสองคนรวมกันอะแล้วแบบใช้พลังได้ทั้งคู่เลยได้ปะ อันนี้ก็เจ๋ง feel แบบเหมือนชั่วขนาดหนึ่งคงจะเป็นระดับใกล้เคียงกับ11ได้ใช่ป่ะไอ้หลันเกอร์ฟาวาอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้แค่ประมาณระดับ9แต่ถ้ารวมร่างกันก็คือแบบน่าจะ เหนือกว่าระดับ10นิดนึงแต่ก็คงไม่ถึงขั้น11คิดว่านะคงประมาณระดับนั้นนะก็ถือว่าโหดอยู่ดี ถ้านึกภาพสองคนระดับ12อะ ระดับ12สองคนแล้วแบบมารวมพลังกันอะโอ้โหมันคงจะสุดยอดมากนะคนดูเนาะก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย